สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผมมหาแหม่งครับ วันนี้ผมพาทุกคนทุกท่านนะครับ ผมมาอยู่กับแปลงนาข้าวพัน แปดศูนย์ไก่ทองคำนะครับ ผมที่ ครบอายุ แปดสิบห้า วันเนี่ยณวันที่ เจ็ด ธันวานะครับ ผมก็เหลืออีกหนึ่งสัปดาห์ นะครับผมแต่วันนี้เดี๋ยวผมพามาดูก่อนนะว่า ถ้าถ้าก่อนถึงวันที่เจ็ดเนี่ยนะครับผมผมว่าไม่รู้มันจะ มันจะงอมไปหรือหรือเปล่าไม่รู้นะฮะเพราะว่าตอนนี้มันมันพับพลึงหมดแล้วนะฮะก็เหลืออยู่ประมาณ สี่ห้า เมล็ด ก่อนที่จะสุกหมดนะฮะอันนี้คือคือโซนที่ลุ่มนะก็ยังจะเห็นเขียวอยู่นะครับผมมีอาการใบแดงตอนนั้นลมมากนะครับผมตอนที่ออกรวงเนาะที่ผมอัปเดตไปนะครับผมก็ ไม่ไม่ได้เป็นปัญหาหนักอกหนักใจมากนะครับผมแต่ก็รู้สึกว่าจะเป็นอยู่พอสมควรเหมือนกันนะฮะทั้งทั้งที่เราใส่พวกตัวป้องกันไปทั้งอิสไบออนทั้งปุ๋ยเกรดไปนะครับผมก็ช่วยช่วยได้ระดับใหญ่เลยนะครับผมเพราะว่าแปลงใกล้เคียงกันก็มีปัญหาค่อนข้างรุนแรงนะครับผมตอนนี้ให้ดูข้าวนะครับ ก็คือแปดสิบเนี่ยเป็นข้าวเมล็ดสั้นเนาะนะครับผมใกล้เคียงกับกลุ่มห้าสี่ห้าหนึ่งเลยนะครับผมแต่ว่าดูดูก็ใหญ่ใหญ่ ใหญ่อ้วนกว่าพันเบอร์ยี่สิบเนาะนะฮะ จำนวนเมล็ดวันนั้นผมนับไปก็อย่างที่ได้บอกไปนะผมหนึ่งร้อยหกสิบเมล็ดนะฮะต่อรวงโดยค่าเฉลี่ยนะครับผมถ้าตามอายุเลยจริงๆก็คือจะเก็บเกี่ยววันที่เจ็ดธันวานะครับแต่ทีนี้ถ้าให้ผมดูตามข้าวนะครับผมว่า ไม่น่าเกินห้าวันนะครับผมไม่น่าจะเกินห้าวันนะนะฮะก็คงจะเก็บเกี่ยวได้ตอนนี้ก็เริ่มสุกงอมพื้นที่ตรงนี้ห้าไร่นะครับห้าไร่เดี๋ยวค่อยดูผลผลิตกันครับว่ามันจะมากน้อยนะครับผมแต่เท่าที่ผ่านมาเท่าที่ทำกันมานะครับผมก็ ก็เห็นว่าผลผลิตก็ค่อนข้างดีนะครับผมเนื่องด้วยว่ามันไม่มีเมล็ดลีบเลยนะฮะเนี่ยนะครับผมช่วงช่วงตะเงียสุดท้ายหรือช่วง เมล็ดสุดท้ายเงี้ยครับผมก็ไม่มีเมล็ดลีบเลยแม้แต่เมล็ดเดียวนะครับ ก็แปลงนี้ก็ไม่เชิงคาดหวังแต่ก็คือมันก็ยัง สำหรับไก่ทองคำ เบอร์นี้นะครับผมก็สำหรับผมเองแปลงนี้ก็ครั้งแรกนะครับครั้งแรก แต่เท่าที่เคยเห็นพรรคพวกทำกันมาก็ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมก็ได้เกวียนแต่จริงๆรุ่นนี้มันหว่านค่อมฤดูเนาะนะครับ รุ่นรุ่นที่ใครที่จะเกี่ยวรุ่นเนี่ยพร้อมกันเนี่ยครับผมก็คือหว่านค่อมฤดูดังนั้นการที่เราหว่านข้าวค่อมฤดูนะฮะเราต้องทำใจไว้แล้วนะว่า มันอาจจะ ไม่ถึงเกวียนนะฮะหรือผลผลิตอาจจะไม่เต็มนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเอ่อมัน มีโอกาสได้อยู่แล้วนะถ้าเกิดว่าเราดูแลดีๆผลผลิตมันก็มีโอกาสได้นะครับผมก็เลยเอามาอัปเดตให้ดูเนาะว่าข้าวเครื่องมันเป็นยังไงยิ่งโดยข้างริมคันนาที่ที่ทำคันนาใหม่ไว้นะครับผมเมล็ดจะสุกไวกว่าเพราะว่าตรงนี้มัน มันสมบูรณ์กว่าเยอะเลยนะครับผมตรงนี้มันมันสมบูรณ์กว่าตั้งแต่แรกมัน เป็นเอาขี้โคลนนะครับผมเอาเราลากเราลากโคลนจากตรงกลางแปลงเนาะมาใส่ไว้มันก็เลยรู้สึกว่าจะสมบูรณ์เยอะหน่อยนะครับผมก็เลยอันนี้เอามาอัปเดตให้กันชมนะครับผมว่า ถ้าเราดูแลดีนะครับผมก็มีโอกาส ทำได้เกวียนเหมือนกันนะครับผมแต่ จะมากจะน้อยหรือจะขาดจะเกินแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับถ้าใครที่หว่านข้าว ฤดูนี้นะครับผม สัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้านะครับผมก็แนะนำว่าหว่านได้เลยเนาะนะฮะเพราะว่าลมแรงๆอย่างนี้ที่ควรระวังก็คือในเรื่องของ ข้าวที่มันจะงอแงในเรื่องอไม่ค่อยอยากโตไม่ค่อยอยากตอบสนองนะครับผมก็ใส่สารกลุ่มไทมินอกแซมไปด้วยนะครับเพื่อเพื่อเป็นการกระตุ้นรากนะครับผมแล้วก็กำจัดเพลี้ยไฟไปได้ในตัวซึ่งก็จะเราทำหนึ่งได้สองเนาะนะครับผมก็จะได้เปรียบหน่อยนะครับทีนี้ใครแช่ข้าวไม่ขึ้นนะครับผมก็แนะนำว่าแช่แล้วก็เอาขึ้นมาหมักหมัก โดยการ ใช้ผ้าห่มนะครับผมผ้าห่มนวมอะไรพวกนี้นะครับผมคลุมเนาะอย่าพยายามอย่าใช้ผ้าใบนะฮะเพราะว่าผ้าใบเนี่ยมันร้อนนะฮะถ้ามันร้อนปุ๊บเนี่ยพวกตาพวกหน่อมันจะเสียมันจะไม่ค่อยดีต่อข้าวเท่าไหร่นะครับผมเนาะให้ใช้ผ้าห่มนวมคลุมนะครับผมในช่วงกลาง ในช่วงเวลากลางคืนนะครับผมที่อากาศหนาวเย็นนะครับผมตอนนี้ก็อากาศหนาวเย็นเนาะนะครับผมบางที่เมื่อวานก็มีฝนปรอยๆก็ยังตกใจอยู่เอ๊ะมันฝนอะไรยังไงนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นฝนอะไรมากมายหรอกนะครับผมมันปรอยลงมานะอาจจะเป็นธรรมชาตินี่แหละนะครับผมเราก็ไม่ได้ ไปกังวลกลัวอะไรมากมายนะครับผมก็โอเคครับวันนี้ ผมเอามาอัปเดตนะครับผมเดี๋ยววันเกี่ยวเดี๋ยวถ้าดูทางท่าทางแล้วนะครับผมก็คงจะไม่เกินห้าวันแหละนะฮะแต่ถ้าตามอายุมันจริงๆครบแปดสิบห้าวันเนี่ยก็คือวันที่เจ็ดธันวาคมนะครับผมก็ซึ่งมันเหลืออีก เจ็ดแปด วันนี้ผมว่ามันน่าจะงอมเกินไปเนาะนะครับน่าจะงอมจนเกินไปผมว่าสักประมาณห้าวันแหละเนาะนะครับหรือท่านใดมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวช่วยคอมเมนต์บอกอีกทีนะครับผมว่ามันมันน่าจะเหลืองเกินไปเนาะนะฮะแต่ถามว่าเรื่องกลัวเรื่องจะร่วงจะอะไรไหมผมผมไม่ได้กังวลตรงนั้นนะครับเพราะว่าเราเติมพวก ตัว แคลเซียมโบรอนอะไรมาอยู่เรื่อยๆนะครับผมและสร้างให้ความแข็งแรงของเขาสร้างเองอยู่เรื่อยนะครับผมโดยพวกกรดอะมิโนพวก ปุ๋ยเกล็ดอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็จะข้าวมันก็จะแข็งแรงเองโดยธรรมชาติอยู่แล้วเราเราไม่ค่อยได้เติมสารที่มันเป็นสารกระตุ้นหรือเป็นสารเร่งมากมายนะครับผมเราเน้นให้มันแข็งแรงโดยตัวเองนะครับผมมันก็เลยจะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของ เอ่อ ว่าจะเมล็ดร่วงมากมายอะไรนะครับผมแล้วก็แปลงนี้จริงๆเพิ่งเอาน้ำออก เมื่อคืนนะครับผมเอาน้ำออกเมื่อคืนนี้เองมันก็เลย ยังไม่สุกพรึบเดียวนะครับผมก็เดี๋ยวผมว่า สองสาม วันเนี่ยยังไงก็เหลืองหมดแน่นะครับเหลืองหมดแน่นอนนะครับเพราะว่าที่ที่ปล่อยน้ำช้าเพราะว่าหนนี้มันลมโยกแรงนะครับผมก็เลยเลี้ยงน้ำไว้หน่อยเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยเร็วเกินไปปุ๊บเนี่ยข้าวมันจะสุกไวมากนะครับผมยิ่งเราปล่อยน้ำปุ๊บเนี่ยก็เดี๋ยวคอยดู สองสามวันนี้ยังไงก็เหลืองแทบจะหมดนะครับผมโอเคครับผมวันนี้คงอัปเดตแค่นี้นะครับผมกับ แปดสิบไก่ทองคำเนาะนะครับผมคงได้เกี่ยวกันแล้วก็คาดว่าจะทำต่อนะครับผมคาดว่าจะทำต่อก็คือถ้าทันเนาะอาทิตย์หน้านี้ก็จะหว่านต่อเลยแล้วก็คงจะเป็นข้าวเบาเหมือนเดิมนะเพราะว่าแปลงนี้จะจัดการเรื่องของข้าววัชพืชให้เกลี้ยงไปนะครับผมตอนนี้ก็คือแทบจะไม่มีแล้วเนาะ ก็ถือว่าประทับใจนะครับผมทำข้าวเบาติดต่อกันมาสี่หนติดๆนะครับผมแปดเก้าสลับกันนะครับผมส่วนใหญ่ผมก็เล่นแปดเก้ามาเนาะสามหนแล้วก็มานี่แหละแปดศูนย์ไก่ทองคำที่หาได้นะครับผมก็เลยลงกันไปนะฮะก็เอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมอัปเดตให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมไปนะครับผมว่าข้าวในถ้าเราดูแลนะให้ตรงจังหวะนะครับผมไม่ว่าจะพันธุ์ไหนฤดูใดนะฮะก็ยังจะได้ผลผลิตที่ดีนะครับผมส่วนจะมากจะน้อยสภาพอากาศมีผลก็ต้องทำใจไว้บางส่วนด้วยเหมือนกันนะครับผมเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้แปลงนี้นะครับผมก็คงจะฝากลากับบรรยากาศแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวมีโอกาสจะอัปเดตในเรื่องของเทคนิคหรือวิธีการดูแลรักษาข้าวให้รับชมกันเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับผมถ้าท่านไหนมีคำถามสงสัยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามตอบกันได้ด้านล่างนะครับผมก็ผมตอบทุกคำถามอยู่แล้วผมตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับผมเนาะโอเคครับผมวันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันครับผมวันหน้าไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ